นั่นไงมอไซค์อะ
เจอแล้วเจอแล้วยิงยิงยิงมันยิงมัน
พี่ขับตายดิ ตายตายพี่เอ้า
เฮ้ย
เอา ใครตายอ่ะ
กูเป็นสี
กูตาย
ใครตาย
กูเป็นสีตาย
กูโดนใครยิงอ่ะ
อ้าวทำไมยิงโดนพี่วะ
รถรถมันวิ่งเร็วกว่า
เออรถมันหมุนน่ะ
รถมันวิ่งเร็วกว่ากระสุน
<laughs> พี่ขับตายเลย ตายตายพี่
เฮ้ย
เอ้าแต่ของ
นำเจ็ดอ่ะติดกำแพงเลย
ของผมอยู่ เอ สี่ หมดเลยนะ
มันวิ่งไปทางทิศเหนือของจ่า
ใครเนี่ย
ที่ผมเห็นล่าสุด
ตาย ตายหนึ่ง
ลากแล้วผมยิงโยกยิงโยก
ผมเห็นคุณโด่งอยู่
ไอ้เหี้ยผม ได้ใครยิง
ตายตายตาย
อยู่บ้านมาแล้วใช่ไหม
วิ่งรอบๆเฮ้ย
ไม่มีเลยเหรอ
ใครวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อุ้ยเยอะมากเยอะมาก
กี่ตัว
ตายตาย
เจาะด้านในของกำแพงว่ามันมัน
คิดคิด
ตายหนึ่งพี่
ใช่
ตายหมอแฮกวัน
ผมมีผมมี
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่
มันออกตรงรูแล้วล่ะ อ๋อมันออกมาทางนี้ ออกมาทางทิศใต้เหมือนจะออกจาก นี่นี่มันกระโดดอ้อมไปไปหลังหินน่าจะไปหาคุณโด่งพ่อน่ะ
เอ็กเอ็กอยู่หน้าเอ็กนะระวัง
อะไรใครอะไรปอน
มันวิ่งวิ่งทางทิศใต้แล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออโดดเออ
อะไรเอ็กเอ็กไปทางขวาขวาเอ็กอะ
ตรงนี้ ใช่พี่ผมเข้าใจแล้ว แกะให้
พี่บอยเห็นผมยังเนี่ย
นี่อีกตัว ไม่เห็นคุณโด่งอยู่ก้อนหินนะผมมองไม่เห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยนะ
อ๋อนี่นี่คนชื่อเอ็กซ์อยู่นี้
มันอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอ็ก
นี่นี่อยู่นี้อยู่นี้หลังต้นไม้ตรงนี้ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ตายตายตาย
อ่ะดูบนหออ่ะ
หอเหมือน
ตายหนึ่ง
อ่าเห็นชื่อเอ็กซ์แล้ว
เห็นชื่อรถอ่ะเห็นชื่อรถอ่ะ
เห็นครูเป็นสีละ ครูเป็นสีนี่คือมีรถใช่ไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยทำไมผมว้าฟ้าไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรเลยมันอยู่ข้างในสองตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สองตัวว้าป่ะ
ผม โอ้ยไปยิงแบ็คแคทที่ไหนเนี่ยเอ๊ะ
ไอ้ดอกพี่
อ๋อ โอ้ยยิงสามคิวเลยเหรอ แล้วไปยิงคูเป็นสีทำไมเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
<laughs>
ตายตาย
ตัวนะ ชุดส้มป่ะ
ไม่ไม่ไม่
มีชุดส้มอยู่อะ แถวมอไซค์มั้งน่าไปเอาแถวมอไซค์ นี่ไง นี่ชุดขาวอุ้ยเอ้า เอ้ามันยิงพี่เหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายสอง
สวยคุมอยู่ปะตอนเนี้ย
คุมคุมเฮ้ย
หลังปั๊มเหรอ
ตายเหรอ
ยังยังยัง ตายอุ้ยตายอุ้ยมันเยอะจังอ่ะ
เจ้าถิ่นไม่ใช่เหรอเจ้าถิ่นเก่าไม่ใช่เหรอ
ใครผมเหรอ
<laughs>
มันไม่มีใครกล้าเล่นหรอครับ
ตัวไหนยิงผมตายจะบูดูหน่อยดิ
ตายแล้ว
โอ้ย
ขอแทงสีฟ้าสามแทงใช่ไหม
เข้าโดมไอ้นี่ละ เห็นไหม
เฮ้ย
ใครยิงมันวะ
ตาย
มันอยู่ข้างหลังจ้า
ตายเห็นแล้วโอ้โหต่อไปวางดีเลย เห็นเห็นไหมอยู่ด้านล่าง
มันอยู่เลสมันอยู่ตรงเสาไฟบนเขาอ่ะ
ตายตาย
สวย
เฮ้ยตายแล้ว
คนละฝั่งเหรอ
เออมันขึ้นแล้ว
ตายไปกินตาย
สวย
ตายตายจ้าตาย
สวยตัวเสา
ฮะ
อืมแน่
ตายปะ
ตายเปล่า
เฮ้ยไม่ตายวะ
ตายตายตาย
เอ็กขึ้นไปชาร์จบนนี้ก่อนไหม
มันมีเหรอพี่บอกมันไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ตายไอพี่วิ่งออกไปข้างนอกไง
จอดเส้นข้างหน้าเรา
เฮ้ย
ตาย พี จี ดับเบิลยู พี
เดี๋ยววิ่งฉบเปิดประตูให้นะ
เอาเลย
ไป
อยู่ตรงไหนวะ
คุณโด่งยิงไร
นั่นไง
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เฮ้ยเฮียแล้วปืนมันยิงไม่ได้วะ ในโรงตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อายุตาย
ไกลไกลอยู่
เหลือเดียว
แต่แต่เห็นอะ
เฮ้ยใครวิ่งมา
ล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พักกินตายแล้ว
ผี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 
คนมันไปแล้วโอ้โหแม่งมันยิงหลังผมมันมาจากข้างหลังนึกว่าเพื่อนคุมที่ใต้หมดไง
ผมไม่หมดหรอก
สองตัวนะเอ็กระวังนะ
ตายหนึ่งโง่หนึ่งโง่หนึ่งตัวเลยตัวเปล่านะวิ่งไปทางผมใช่ไหมผมจะวิ่งตามใช่ไหม
ใช่ตัวเปล่าก็คือเสื้อดำนะเสื้อดำกางเกงขาว
มันไม่
ไอเนี่ยมีปืน
มันมีปืนพี่มันไม่ใช่ตัวเปล่านะ
ไอเนี่ยมีปืน
ปืนไหนวะเนี่ย
ถ้าเสื้อดำเกงขาวเนี่ยมีปืน
มาปืนมาปืน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายคู่พี่ตายคู่
แลกกัน